Enjoy yourself, enjoy yourself. Just leave me for somebody else.
เปิดสักทีค่ะ อี จี เอ็ม อีดอกทอง เออ มีโหมดบันเทิงก็ไม่เปิดสักที อ่ะ ไหนๆก็เปิดแล้วก็เริ่มเลยค่ะ เจอโหมดรถไปเลยเนาะ เออ การเล่นครั้งแรกของกระเทยจะบ้งไหมก่อน อ่ะ แต่ก่อนอื่นต้องเลือกตัวนะ ยังไง ตัวไหนดี อีดอกมีให้ตัวแค่นี้เหรอแม่ แล้วยังไงอะ นั้นนั้นเอาตัวนี้แล้วกัน อ่ะ สกัดสัดใจเลยแบบเก๋แบบสับแบบใหม่ เออ skin นี้แหละปังสุดเวอร์ เออ อ่ะ วันนี้ก็คือมากับเพื่อนสาวนะคะ เออ มาลองโหมดรถกันเลยแบบเก๋ ว่าจะบงไหมอีดอก ว่าจะได้ไหมในที่หนึ่งเนี่ย เออ ยังไงไปดูค่ะ อันนี้คือคู่แข่งของเราเหรอ สีเขียวนะ เราอยู่สีเขียวนะ เออ สายเขียวนะ เออ แบบเก๋เลย มันต้องชนะแล้ว อุ้ยเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว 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 ตื่นเต้นนี่ดอก ยังไงอะแม่ คือ คือ คือยังไงก่อนระวัง อ๋อ รอสาม สอง หนึ่ง พุ่งไปเลยค่ะหนึ่งแล้วกดอติแบบหวานๆเพราะว่า เออ สตาร์ทคนล้านไปก่อนอีดอก ไปแล้ววิ่งแล้วกระเทย อีกระเทยเราด้วยก็ขึ้นรถเลยสิคะ แปลงเป็นรถก่อนหนึ่ง รับบททรานฟอร์เมอร์สาวนะคะ อีดอกทรานฟอร์เมอร์สาวเวอร์ ว้ายปัวไงคะ อีดอกข้ามไปก่อนแล้วหนึ่งแมทข้ามได้ด้วยรถ ยิงไปก่อนค่ะ ยังไง วาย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 ยาอย่าอี อี อีนี่อย่ามาเกี่ยวฉัน เออ ขึ้นรถกับเพื่อนสาวไปเลยค่ะ เพื่อนสาวไป ไป ไปแบบตาด แบบตาด ไปเลยว้ายวิกกี้แพนด้าข้ามได้ กูข้ามได้เหมือนกัน เออ รอด ไปค่ะ อุ้ย กระเทยมึงอย่าไปผลักมันซิเร็ว อีกระเทยวิ่ง มึงถอดส้นสูงวิ่งก่อน อีดอก เออ กูข้ามมานี่แล้วมาเร็วกระเทย อีกระเทย <laughs> กลายเป็นรถก่อนเร็วแล้ว แล้วก็เดินก็คือขับอ่องมากอีดอก เอออ่องเยาคุมเวอร์ขับเบี้ยวเวอร์ ไปค่ะวิ่งแล้วกระเทยอีกระเทยโอ๊ยใครยิงฉัน ขึ้นด้วยแม่ ไปเลยค่ะรอด ไปค่ะอีดอกรับบทเป็นเมียไอ้นี่ก่อนอีดอก ฟาสก่อน รับบทเป็นเมียฟาสแบบขับรถแบบเก๋ๆว้าย เออ ไปเร็ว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 อีดอกรอกูด้วยกระเทยโอ้ยอีดอกช้าไม่ไหวสกัดช้าไม่ไหวอะแม่ ว้ายติด <laughs> ยังไงตรงนี้พุ่งได้ไหมพุ่งได้อยู่ เออเออโอ้โหอีแพนด้าข้ามขนาดนี้เลยเหรอแม่แรงมากแรงมากไปค่ะไปค่ะอ่ะอีดอกยังไงคะยังไงคะต่อเอ้ยกูไม่เห็นอีกระเทยแล้วอีกระเทยแล้ว อีกระเทยแล้วกูพุ่งก่อนพุ่งผ่านหนึ่งแมตช์หวานๆเอออีแพนด้าเหรอแพนด้าแพนใจเหรอแพนด้าแพนใจเหรอแม่ทุบแม่งเลยทุบหัวแม่งเลยค่ะว้ายไม่ทันแล้วแม่พุ่งผ่านก่อนหนึ่งแมตช์หวานๆแล้วก็ ulti ปัวว้ายไม่มีพุ่งแล้วอู้ยอีแพนด้ามันพุ่งเก่งอะ รอด้วยรอด้วยอีดอกเหลือกี่นาทีเนี่ยเหลือกี่วิเนี่ยอีดอกเร็วๆกูกูขึ้นรถแล้วยี่สิบวิสุดท้ายอีดอกว้าย <laughs> อ้ายอ้ายข้ามจะใจเลย โอ้ย เรื่องฮาเยอะมาก เออ ยังไงคะสี่สามสองหนึ่งจบ game หรอ เออ มาดูกันค่ะว่าทีมกระเทยจะได้เท่าไหร่ ที่สอง เออ แบบเก๋ว่า <laughs>